สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้จะมารีวิวเห็ดฟางดอกใหญ่มาดู เอฟ ซี ใหญ่ไหม ใหญ่เท่าหน้าสาววินเลยนะนี่ เอาเฮียละดอกหนึ่ง ตกลงไปในร่องน้ำแล้ว ตกลงไปในอันช่องน้ำ ดู ใหญ่ไหม ฟ้าเกือบเกือบเท่าหน้านะนี่ ใหญ่เปล่ากำกระปั้นดู ป้าใหญ่อีหลีนะ ใหญ่ไหม ดอกใหญ่มาก เห็ดฟางอะไรดอกใหญ่แท้ ดูดอกที่มันบานนะ คุณนะ ใหญ่บอกพี่น้องอีกที ใหญ่หรือเปล่า ว่าเป็นเห็ดคอนทังเอาโลด <laughs> ดอกใหญ่มากว่าเป็นเห็ดว่าเป็นเห็ดไอ้สมองวัว จ้ะใหญ่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆเราดูดอกมันบานดู ตัวนี้แห้งใหญ่นะมันบานแล้วนี่ ใหญ่มาก บานเพอวึอยู่นะบานล้ม ตึงดึกตึงดึก <laughs> ใหญ่มาก